วันนี้เราจะพาทุกคนไปคาเฟ่เปิดใหม่ใกล้ๆกรุงเทพ คาเฟ่นี้ชื่อว่า มูยู ตั้งอยู่ในจังหวัดนครปฐม โดยขับรถออกมาจากศาลายาเพียงแค่ 15-20 นาที และคาเฟ่นี้ยังมีจุดเด่นเรื่องชาอีกด้วยนะ บอกเลยว่าใครสายชาเนี่ยห้ามพลาด ส่วนขนมที่นี่เขาก็มีอบสดๆร้อนๆหลังร้านเลยนะ ตอนเราไปซื้อเนี่ยยังร้อนอยู่เลย แต่บอกเลยว่าที่คาเฟ่นี้ไม่ได้มีดีแค่เครื่องดื่มและขนมแน่นอน เพราะมุมถ่ายรูปร้านนี้เขาเยอะมากๆ ดูจากจุดนี้นะเป็นจุดหน้าร้าน ที่มีทั้งก้อนหินและต้นไม้ รวมทั้งสีท้องฟ้าเนี่ย คือมันเข้ากันสุด แอบแนบรูปให้ดูด้วย มุมถ่ายรูปเยอะจริง อยากให้มากันนะ นี่เป็นจุดข้างในร้านนะ เขาทำเป็นกระจกบานใหญ่เพื่อให้เรามานั่งถ่ายรูปกับแปลงนาข้างหลัง แต่ด้วยโควิดนะ เราเลยต้องซื้อกลับไปกินที่บ้านอยู่ดี แต่เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูกัน
โอเคค่ะทุกคนจบไปแล้วนะคะสำหรับการพาไปคาเฟ่เปิดใหม่ในวันนี้ ถ้าใครอยากไปตามนะคะ เราจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ